จะย่าลยนีน <love>, ่เรอมาลยถ้าเราจุดตานอนม่หนกูจ้ยอเนอตีมกูจะเลน่หลับมือเตรีมกระซ่ามสีมือแม่สแปงได้หลับมือม่ต้อเช็ดเช็ ฮัลทุกคนกินข้าวผ้าใหญ่เลยได้นี่สบายดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีทรงเสาๆนะทุกคนนี่ทรงเสาๆเ,าเมื้อน,นี้กะค่อยหน่ะสิผ้าพี่พาน้องไปซอยเวซอยงานนะทุกคนอันเพราะว่าเฮิ้นเขาอันเพราะใกล้แน,น่นอนเขาอายนะคนอันสีน่อเฮิ้นมื้อเช้านี้ตอนเช้าเนี่ทุกคน แต่ตอนนี้นะข้าเจ้าอันไปเฮ็ดอยู่กกินบะปันกลับไปก่อนแล้วื้นนี้นะข้าเจ้าล้มหมูนะย่อเฮิน์มันนี้นะข้าเจ้าล้มหมูตัวนึ่งเลอทุกคนไปติดตามับชมเบื่องน้าเดียวเนาะเดี๋ยวก่อนไปก็คอยกะต้องขอขอบุณขอบคุณ f อซทุกท่านที่เข้ามาติดตามับช้มและก็ส่งกําลังแรงใจมาเฮิรคอยเนาะขอขอบุณขอบคุณหลายๆเด้อสาวแห้งเลอทุกคนเลยวันนี้แจ้งข่าวประมาณ4ีสสิไปตอนนี้นะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้าเดียวเลยทุกคน ทุกคนตอนนี้ค่อยกามาทอดมุงที่ขาเจ้าอันจีอันย่อเฮิรน,นะทุกคนแต่ว่าเขายัางม่ทันด้ย่อเราพูดว่ามันทันในแจงตอนนี้กับประมาณตีสี่นี่กระทางทีมงานกับกำลังเฮ็ดยูเฮ็ดกินนะทุกคนขาเจ้าโคหมลแลูแล้วนี่นะนี่ไตโค้มเพือไตโคมมันแล้วมันทันในแจงคักเด้ หมูกะจัาตัวน้อยตัวใหญ่สช่หรับทุกคนค่อยมาพี่ท่านเนาะมาซื้อข้าวเาฮอดขั้นตอนนี้แล้วข้าวเจ้าโคนะคือสีใหญ่เตอร์ไปมีได้อันนั้นเราหมูเนี่ยค่อยมีมั่นกันเนาะมีที่จะไม่มีมันเลย องโลาย่าะเดินหกี่จมมีดองยู่จมนะดใจเน้อมจม้าโนโดมเอาไม่ใช่เอาลานะโนดังว่าสโนเมาตักต่อไปพี่กวเน่อันนี้ีห้านมนะเดนก่าจวกมือ มเลตาโอ้ยแดนเาแดนลหาก็ได้เลยีันีตอนนี้กะโค่แล้วเรียบร้อยทุกคนอันนี้น่าเป็นกระดูกหมูข้าจ้าสีเอ็นแกงโอู้หเดือดขงหม้ออันนี้เป็นซีนกำหนังอนี้น่าจะขอจะโคเย็ดลาบมันเลยตีน ที่ี่จะว่าเลยเพเลยว่ามันเลยติบข้าอาม่ดูอเาเลนน้งโน่เกน่แหน่มกับแต่ไหนีไน อันนี้น่ะปิ้งไปหรือว่าปะนี่ปีงพุงกับไส้พุงกับไส้เนาะเขาจะซอยเซอร์เลิศบวกระเพาะเขาเซเลิศแปลงบอรเลิศแปลงกับดี๋ยวเขาบอกเฮาซอยเซอร์นี่ซอยเซอร์นี่ล่ะเลิศก็ยังมืดแล้วดอกมีแต่นมนั้นต่างฟุ้นนะเขาเจ้ายายสาวอยู่ เรียกเรูช่วยหน่อยเดี๋ยวเระดูเนไว้นั้นอืชุดแล้วแต่ภู้ก็ตนีพุดกร้้เอาบงซีรองน้ำเลยแกบอกไปนี่จังมาลาจังอขอไปดิซึรื้อเรื่องอยู่ให้กินกันยังไม่ทันได้แล้วเลยทุกคนเวย ยังอันมีต้มคาเป้อยู่บ่หมอนะนะใส้อลดเปล่งเลืดลอของมีเนาะลืดมดและมีเตซีน,อ,น,นอันนี้นีน่นะขาเจ้าพลดเปล่ปงเองักก่อนเนฟักซอราบ เาจะลาบเลินเลศตอนจนนี่งมันกอดองนี้นับกินลาบเลื่อนมาแล้เลยมามาน้อยหมาสาวชิมลาบเลิศล่ะเก่งขนาดเป็นเด้อเลอด่าอืมีก ข้าเจ้าก็ลือมาลายได้ทุกคนด้วยละมาหลายคนข้าเจ้าจึงย่อนะนี่นะมาย่อเื้นเขาอันเพราะกล้

bay ha bắt cái <laughs> xe cái bả dữ rồi tụi đi

เออเนล้าไปนไานงล่ะเออาไล่ไปะขไปอาปนัะาอขอไขอเอเออลล Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ

มาทางพีกอดบันนี้ซุกระบอบปันนี่มอตมคเปะนั่นบุงผมบอกแล้วล่ะ อันนี้ข้าเป็ดปลาต้มหมอมใงญ่บ่มีตะนําทั้งหมดมาแต่ได้คุยน้ออ่มาตัน้ํานั่นบมันบ่ได้ยอม่เนาอะลอ่นอันนี้หมอต้มอันเครื่องในหมูทุกคนเด้แกงยัดอยู่ทางพุทล่ะแกงกับลาบ ่อตัวทางนี้ปุผงลาบแล้วล่ะโบเป็นเลือยจสั้นแซบบ้างนี่นุงเคืองยะไปองเทศได้ได้สั้นเลยปลาตัวกระเป๊ะนี่เพื่ออันเป็นตอนแซบท้องก็ได้ชั้นสีมันซื้อสีไม่นด้ซื้อไม่ไีด้เพ็ดบ้างชิมเท่าไเพื่อการ h แ็บแล้วแกเยบอ่ะนี่ลับหมูเต็มกระสามสีมือแม่สแปงได้ลับหมูมแขงเชเชดลับมูกเช็เ็บมูกเชดบหมก็เชดเแล้วก็วายจิ้มบงค่อยจะมหดกระสาบนึงอแม่มีจิมหมดข้าิบนึงแล้วนมึงนจิมน่ะคัาวิมไม่ลกรวายข้าติ๊บนึงเขาชิมนี่แซ่บลเบเลย อันนี้กกมตักเก่งอันนี้เก่งกระดูกหมูเสื่อพักคอพูอันนั้นลาบตักชาเขายัง่ยไม่ทันได้ยอดแล้วค่ะเออเผื่อหมดข้าวหมดพี่เจอนี่เนาะเจ้าข้าวอีกเดี๋ยวว่ะ ปข้าปั้นเนี่ยข้าปั้นละเข้านี่ก็ิวเอางมีไทริวอาดาดีอีกแล้วดมัดีกินตะแกงยาละก็อันนี้มาเอากะเปะดูดูกะเปะาดยูพี่ก็ย่อสาวกะเคยยแล้วอันนี้สาวชุดท้าย ย่อเช้นี้ขึ้นแล้วก็ย่อข้าวเลยบันนี้สาวจุดท้ายคนมัดเอ้าชุาย่นเตะเกะเตะเกะนตะเตนเต มีลาบหมูแล้วก็อันนี้คาเปะต้มคาเปะซื้อหมูแล้วก็กแกงกระดูกหมูพักครับไปมปไหนเ, <c oughs> เ,น,เน,นี่ยเอาบ้างเลยเดี๋ยวโต๊ะนี้เฮแล่วเฮแล่วเฮแล่วนี่จงเฮแล้วนี่นโบอิดใหญนั่นโบจำยายพูดสรี <c oughs> จะพูดนั่งเข่าด้อฮะทุกคนกินข้าวผ่าใหญ่เลยได้นี่ปูแพรยางเลยกินมงนี้เลยค้แล้วเลยอะมั้งหลเิมรเ หนอนกินบหนาเอาโลลมดยุไปเนเล่าหน้าไปซีอยู่แซบเบ้าเฮง้างลด่น้องไอ้หน้าเฮง้างลุ่นข้าวเ้าวิ่งเร็วเลย โอ้ก็มีโอ้นะมือเฮ้ยมอหนักกลางนั่นมีเรองอายพาบอกกินผู้เดียวนะเออมกินผู้เดียวแล้วผ่านหาัก่านแล้วยกมาทางนี้นะอ่ะทุกคนตอนนี้ก็นอคอยกามาแต่ซอยเวซอยงานเขาเจ้าละงานเขาอ้ายหรือว่าเขาเพราะสกลายนะทุกคนวันนี้เนี่ยเขาเจ้าอันย่อเฮ้อนอกกับห้าไปซอยเวเพื่อนเห้ยูให้กินซอยผู้ย่อข้าวย่อน้้ำซอยบนนะแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ออมอเทินแล้วทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กาขอจบเพลงเท่านี้เนาะขอคขอมกขอบใจผู้ที่ติดตามนะครับสม่มแล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ้งคลิปคอยแต่ต้นจนจ,นจบเนาะเบิ้งโฆษณาคอย้อมขอขอมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหนะ้าพบพอได้ไหม่ทุกคนบ๊ายบาย